วันที่ 22 ถึง 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย และการบำรุงรักษาเครื่องพ่น รุ่นที่ 4 ณ โรงแรมโคราชโฮเทล และศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 9.2 จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 22 มกราคม 2568 ณ โรงแรมโคราชโฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา นางสาวรัตรินี ธนเศรษฐ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ รองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดการอบรมในครั้งนี้ โดยมีทีมวิทยากรจากศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 9.2 จังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 9.4 ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และข้าราชการบำนาญ
หนึ่งนะคะหนึ่ง
โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาลในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 9จำนวนทั้งสิ้น 27 คน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะมองใกล้เลยค่ะมองตรงค่ะ หนึ่งสองสาม
หลังจากนั้นเป็นกิจกรรมการบรรยายหัวข้อ ความรู้โรคติดต่อนำโดยยุงลาย
หรือก็
บรรยายหัวข้อความรู้เกี่ยวกับสารเคมี
มีความเสี่ยงมากเมื่อน้ำมีตกค้างที่สิ่งแวดล้อม
บรรยายหัวข้อความรู้เครื่องพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย เครื่องพ่นหมอกควัน และเครื่องพ่นฝอยละเอียด
พวกผมจะแบ่งเป็นสามเฟสครับ
และบรรยายหัวข้อ ความรู้เกี่ยวกับการพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย
มีกำจัดยุงลายครับ
นอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติหัวข้อ
ไปท่าน น่าจะมีระบบ
ฝึกปฏิบัติการเตรียมสารเคมี ประกอบด้วยการฝึกปฏิบัติการเลือกใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากสารเคมีกำจัดแมลง การอ่านฉลากสารเคมี การคำนวณปริมาณสารเคมี การเตรียมและผสมสารเคมีในการพ่นกำจัดยุงลาย
จะมี เดลต้า 0.5 กรัม
วันที่ 23 มกราคม 2568 ณ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 9.2 จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยกิจกรรมการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติหัวข้อ การฝึกปฏิบัติการพ่นสารเคมีและการบำรุงรักษาเครื่องพ่นฝอยละเอียดสะพายหลัง ฝึกปฏิบัติหัวข้อ การฝึกปฏิบัติการพ่นสารเคมีและการบำรุงรักษาเครื่องพ่นฝอยละเอียดติดรถยนต์และฝึกปฏิบัติ
เลย
หัวข้อ การฝึกปฏิบัติการพ่นสารเคมีและการบำรุงรักษาเครื่องพ่นหมอกควัน ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมได้ฝึกปฏิบัติการพ่นและบำรุงรักษาเครื่องพ่นทั้ง 3 ชนิด
เพราะว่ามันได้มาตรฐานกว่า ดูให้ด้วยน้ำมันส่วนใหญ่เนี่ยเรามาจะเปลี่ยนให้อุ่นแล้วเนี่ย เครื่องน้ำมันจะไม่ขึ้นมาน้ำมันไม่มี นะครับน้ำมันจะไม่ขึ้นมามันก็ ถ่ายไปก็อุ่นขึ้นมา อันนี้เราก็บอกว่า
วันที่ 24 มกราคม 2568 นะ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 9.2 จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยกิจกรรมแบ่งกลุ่มทดสอบ หัวข้อฐานที่ 1 การทดสอบปฏิบัติ และประเมินผลการเรียนรู้ทักษะการเตรียมสารเคมี และการป้องกันตนเองในการเตรียมและพ่นสารเคมีฐานที่ 2 การทดสอบปฏิบัติ และประเมินผลการเรียนรู้ทักษะการพ่นสารเคมี และการบำรุงรักษาเครื่องพ่นหมอกควันฐานที่ 3 การทดสอบปฏิบัติ และประเมินผลการเรียนรู้ทักษะการพ่นสารเคมี และการบำรุงรักษาเครื่องพ่นฝอยละเอียดสะพายหลัง และฐานที่ 4 การทดสอบปฏิบัติ และประเมินผลการเรียนรู้ทักษะการพ่นสารเคมี และการบำรุงรักษาเครื่องพ่นฝอยละเอียดติดรถยนต์ โดยผู้เข้าร่วมอบรมต้องทดสอบปฏิบัติทุกคน
การบริหารส่วนตำบลในเมืองอำเภอพิมายเรานี้นะครับ เนื่องจากมี เคสไข้เลือดออกระบาดบริเวณหมู่บ้านของเรานะครับ ทางเราได้จัดรถบริการเคลื่อนที่นะครับ
กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา